เราเริ่มทำมาแบบนานมากอะค่ะจนสุดท้ายเนี่ยเราต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่
คือเล่าแบบไม่อายกันเลยล่ะ
ไม่อายเลยค่ะคือไม่เหลือจริงๆนะคะมีแต่หนี้ตามมาด้วย
เมื่อกี้ที่อาจารย์ใช้คำว่าพี่กบมีเหมือนแมว9ชีวิตไอ้3ครั้งนั้นมันน่าจะหนักมากพี่กบผ่านมันมาได้ไงแต่ละครั้ง
ต้องแบบกำลังใจตัวเองล้วนๆเลยค่ะก็ที่หนักสุดนะคะก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจเนาะที่เรามีปัญหาแล้วก็ เราเริ่มทำมาแบบนานมากอะค่ะจนสุดท้ายเนี่ยเราต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่
จริงไหมที่ลำบากถึงขั้นที่โทษนะ
ค่ะ ค่ะ
ของที่เรามีทั้งหมดเนี่ยเราหลับตาเนี่ยเรามีความรู้สึกไม่เป็นไรสร้างใหม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะคือไม่เหลืออะไรเลย
คือเล่าแบบไม่อายกันเลยล่ะ
ไม่อายเลยค่ะคือไม่เหลือจริงๆนะคะมีแต่หนี้ตามมาด้วย เราก็อายุเยอะแล้วเราจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ให้กลับมาเกิดอีกรอบนึงเนี่ยเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยทุกอย่างตอนแรกมา10เลยนะสุดท้ายความรักจะเหลืออยู่แค่5เขาพยายามจะดึงทุกอย่างให้มันมีความรู้สึกว่าให้มันเดินกันต่อไปได้เขาเป็นคนไม่เลิกใครก่อนนะถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆเขามีความรู้สึกว่าต้องก้าวออก
ยิ้มเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาต้องอดทนเขาต้องใส่ความอดทนอดทนทั้งที่เขา
<laughs>
ค่ะ
แบกทุกอย่าง
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ต่อให้สุดท้ายจะยังไงก็ตามมันเหมือนกับเขาต้องรักตัวเองให้มากอะแม้กระทั่งวันนี้
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ติดตามรายการทั้งสองรายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดี และบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับ ซึ่งเราจะ on air ทุกสัปดาห์ให้ทุกคนได้รู้